อืม มา <laughs> สวัสดีก่อนสวัสดีครับผมเจมส์ว่าอ่าเจมส์วอลลุ่ม
สวัสดีครับ เฮ้ยไม่ใช
เจมส์สกอร์ฟิลครับ
่ ผมเจียมวอลลุ่มครับก็
อืม
เรานี้มันมีของเล่นเยอะหน่อย
ขอบคุยฮะ
มีโน้ตบุ๊ก มีกีตาร์ แล้วก็ลูกวาด
อืมผมไม่มีอะไรครับมีแต่เมาส์
เอ้ย ปิ้วปิ้วอ่า ก็วันนี้นะครับกลับมาพบกับเช่นเคย วันนี้เรามาพูดถึงกับรายการอัปเดตของวันที่สิบ
อืม
ธันวาคมวันพุธ
อ่ะ
อ่า หรือเป็นวันสำคัญของประเทศไทยวันหนึ่ง
อ้าวนี่เล่นกลับมาเนี่ย
<laughs> อ่า เป็นวันอะไรครับ
วันสงกรานต์
เฮ้ย
วันสงกรานต์วันที่สิบสงกรานต์สิบเมษา
อืม
อืมแล้วใช่ป่ะ
เฮ้ย สิบสาม
หรือสาม
ถึงสิบห้าเมษา
โอเควันนี้คือวันรัฐธรรมนูญนะครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้คือวันรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม ใช่
ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
ครับผม โอเคมาระบบอัปเดตอันแรกเลยดีกว่าอ่าอะไรครับมารูปฮะ
ก็เป็นระบบฟิวชั่นนะครับ
อืม
ก็ หรือเรียกสั้นๆว่าเป็นระบบที่มันลงไปนานแล้วแหละ แต่ว่าเราทำตามคำเรียกร้องของผู้เล่น
นั่น
ที่เขาบอกว่าต้องการที่จะล็อกระบบฟิวชั่นให้ได้
แหมมันช่างหอมฉุย
อืม เราก็จัดให้ซะอย่างงามเลยนะครับ
อืม
อ่ะ โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวรายละ เดี๋ยวรายละเอียดนี้เราจะบอกไหมหรือว่าเดี๋ยวเขาให้ผู้เล่นไปดูเอง
ก็เดี๋ยวบอกเป็นคร่าวๆ
อ่ะ
นะครับ คร่าวๆอย่างหนึ่งนะครับก็
หิวเลยนะ
อย่างแรกเลยครับ ชื่ออัมพันธ์เนี่ยมันเป็นอัมพันธ์สีแดงก็สีแดงมีชื่อว่าอีเทอร์ลึกลับ
อ่าทำพันใหม่
นะครับ ซึ่งจะสามารถล็อก ability ได้ หรือเรียกได้อ่าหรือเป็นภาษาไทยก็คือล็อกความสามารถอ่ะแหละ
อืม
ล็อกความสามารถได้นะครับ ซึ่ง อาจจะใช้สำหรับการฟิวชั่นเท่านั้น
ครับ
นะครับ ซึ่งอ่าถ้าจะพูดง่ายๆคือเวลาเราฟิวชั่นทุกวันเนี่ยเราใช้ไอเทมหลักแล้วก็ไอเทมรอง
อืม
แต่ในการล็อกเนี่ยคือเราใช้ไอเทมที่เราต้องการที่จะฟิลนะครับ กับอัมพันธ์เนี่ยไออีเทอร์ลึกลับเนี่ยอัมพันธ์แดงเนี่ย อ่านะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ก็รายละเอียดก็จะอยู่ในนี้อยู่แล้ว ก็เพื่อนๆก็ไปดูกันได้นะครับ
เรียกว่าคุ้มเลยเดี๋ยว
ระบบที่สองครับคือเป็นไอเทม rare ใหม่ไอเทม rare เหลืองที่อยู่ในตู้หยอดไข่
นะ
นะจะเป็นในส่วนของอ่าขวานเล็กครับ ขวานเล็กนี่จะเหมาะกับพวก berserker นะส่วนใหญ่ นะครับ เป็นพวก berserker
ผมรู้สึกก็ใช้ได้นะขวานอ่ะ
อ่านะครับ แล้วก็ <laughs> เป็นไอเทมส่วนไอเทมสามดาวเป็นไอเทมใหม่คือสำหรับพวกแบบอ่าทหารหรือ Centurion
อืม
อ่าเป็นคือปืน
ค่าห้าดาวนี่หิวอ่ะ
อืมก็หิวนะผมพูดผมก็หิวนะ
แกงก้อย
ก็เป็นอืม อร่อยนะ
เออหิวเลยนะไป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 เลิกขายเลิกขาย
แล้วไปถ่ายมาแล้วกันนะ ก็จะเป็นในส่วนของปืนทหาร
เฮ้ยนี่ปืนแบบนี้นี่รูปแบบใหม่เลยนะ
อืม เป็นแบบออกแบบมาใหม่
นี่สวยนะ
สวยๆครับ แต่ถ้าเป็นเขาอบอุ่นใหญ่โตหน่อยก็สวยกว่าเดิมนะ
นี่ขึ้นเขาแล้วหึ่มหึ่ม
คิดไปไกล ก็ปืนเนี่ยมันต้องเอ
อ๋อ โอ้เคโอเค
ย โอเคครับก็ความสามารถของปืนก็เหมาะกับเซนเพื่อนๆก็ลองไปดูกันได้นะครับที่สำคัญคือบรรจุกระสุนได้หนึ่งร้อยนัดต่อชุดนะครับก็
ครับ ปกติได้กี่กี่นัดครับ
ก็แล้วแต่ปืนแล้วแต่ปืนที่เราจะใช้
แต่ปืนใช่ไหม อันนี้คือได้เยอะสุดปะ
ไม่เยอะสุดครับจริงๆมีปืนการงานเยอะสุดแต่ว่าสำหรับตัวเนี้ยจุดเด่นของมันคือหนึ่งเลยหนึ่งร้อยนัด
อ่า อืม
นะครับจุดที่สองคืออ่าสามารถโจมตีอ่ะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหายแบบพิเศษอ่า
พิเศษแบบซ้ำด้วย
อ่าพิเศษแบบซ้ำประมาณนั้นครับก็ดีดีนะถือว่าดีใน
นี่คล้ายๆเราใช้หินสนิทตีกับ monster ป่ะ อ๋อโอเคครับ อืม
ในระดับหนึ่งนะครับ
เบิ้ลป่ะ
เบิ้ลไปก็ต่อไปเลยแล้วกัน
อ่ะ อันนี้นะก็คือ อ่าอสุรากิวอใช่ไหมที่เพิ่งแข่งขันกันไปเนี่ยใช่ป่ะก็คืออันนี้เป็นอ่า
ใช่
item ของผู้ชนะ ที่ได้รับเป็นหมวกนะครับ
ใช่ครับ
ชื่อหมวกชื่ออะไรเอ่ยกริมทูธ
โม จะโอ้โห
เฮ้ยผมแปรงฟันทุกวัน
อะไรอไม่กลิ่นมาจากไหนผมไม่รู้เนี่ย
ทุกวันอะไรทุกวันอะไรผมแปรงฟันทุกวัน
ทุกวันไหน
ทุกวันศุกร์
อ่าทุกวันศุกร์นะครับเรารู้กันแล้วนะครับเจมส์สกอร์ฟิลแปรงฟันทุกวันศุกร์นะครับไม่เกี่ยวกับผมนะ
แล้ว ความสามารถนะครับคือเพิ่มความเท่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครคิดวะเนี่ย ผมนี่กุมขมับเลยฮะ อันนี้มันมีแค่นี้จริงเหรอความสามารถ
อ่ามันใส่ชอบแฟชั่น
ก็คืออะไรเพิ่มความเท่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ มีแก้ไขบั๊กต่างๆคือหนึ่งครับสร้างห้องสนทนาแล้วไม่สามารถชวนปาร์ตี้ได้
อ่า
นะครับเอ่อก็เราก็แก้ไขให้ถูกต้องโดยที่ว่าสร้างห้องสนทนาแล้วสามารถชวนปาร์ตี้ได้นะครับต่อไปครับก็คือเมื่อกดทักษะทวนกระแสและโดนสาปหินมึนงงมันจะเกิดบั๊กครับซึ่งไม่สามารถทวนกระแสได้แล้วแก้ไขให้สามารถทวนกระแสได้ตามปกตินะครับ
อืม
ข้อเจ็ดครับ
บัฟเครื่องประดับถูกทำลายฮะ
อืมเครื่องดับลาย
อันนี้ ใช่ของอาทิตย์ที่แล้วปะคุณคุณนะ
ใช่ใช่ใช่ก็ไม่สามารถแสดงบอกเหมือนทักษะทำลายชิ้นส่วนอื่นได้
อ่า เฮ้ย
อืม
เฮ้ยไปเอามาจากไหนวะเนี่ยเสกได้ปะเนี่ย
<laughs> ผมเพิ่งกดคำสั่งเสกมาเมื่อกี้
ผมไม่รู้ขึ้นงงเลยฮะ
ก็ผมบอกแล้วหิวคุณก็พูดให้ผมหิวอ่ะ
โอ้เฮ้ยวันหลังบอกเขาไอ้ขาขาพี่มั่งนะเจมารูปนะจะจะได้กินมั่งไม่ไม่เสกของไม่เสกขนมหรอก
ได้ อืม โอ้ยแต่อิ่มยังไม่
เสกสาวอึมอึม
อืมกี้หึ่มหึ่มเลยนะ
เดี๋ยวเสกกินมั่งไปเดี๋ยวไปข้อที่เจ็ดก่อนดีกว่า
อืม
ไม่ธรรมดาไม่มีของกิน
อืม
อ่าข้อที่เจ็ดฮะบัฟเครื่องประดับถูกทำลายครับอันนี้ก็คือบั๊กที่มันเกิดไปก็คือเราได้แก้แล้ว
ก็บัคทักษะเนี่ยอาจจะเป็นของขุนศึกนะครับก็ไม่แสดงสถานะบอกเหมือนทักษะทำลายชิ้นอื่น
คุณศึกคุณศึก
เราก็เลยเนี่ยได้รับแจ้งจากผู้เล่นมา
skill เดียวใช่ไหมที่เป็น
ครับผมมันก็มันจริงอาจจะมีหลาย
อ่า
skill รวมๆแหละที่ว่าอยู่ในสถานะคล้ายๆกัน
อืม
เราแก้ไขให้ถูกต้อง
สำหรับผู้เล่นที่เปิดไม่ได้ item ที่เป็นชิ้นเลยเนี่ยก็จะได้เป็นบัตรสะสมไป
เป็นบัตรสะสมเก็บครบสิบใบก็ได้ชิ้นชิ้นนั้นไปเลย
อืม ได้ ก็จะแบ่งเป็นระดับหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวนะแล้วก็ไปแลกกันไปโอเคมาในส่วนของอัปเดตอาทิตย์นี้เนี่ยว่ามี
ได้ อืม
item ใหม่ๆเข้ามาบ้างมาในส่วนของหมวกก่อนเลยดีกว่าครับก็หมวกก็จะเป็นหมวกเดิมอยู่อันหนึ่งอยู่แล้วนะฮะก็คือ
อืม อร่อยอร่อยเลย
หูเอลปลอมครับใส่แล้วดูเหมือนหูเอลนะ ใส่รูปเหมือนเอลเออใช่ใช่
ก็หูเอลแหละแต่ผมชอบนะหูเอลเนี่ยเป็น item ที่ผมชอบชิ้นหนึ่ง
ทำไมฮะ
ใส่แล้วหูมันยืดออกมาเฟี้ยว
แล้วทำไมต้องเรียกว่าหูเอลปลอมด้วยอ่ะ
อ่าก็ของปลอมของจริงก็ต้องไปตัดจากหูเอลดิ
ชิ้นที่สองครับก็อันนี้ต่อยอดมาจาก สัตว์ขี่นะ
ใช่
ขี่ใส่คู่กันนี่คงเท่น่าดูนะเขาบอก
มันคือ
อ่าหมวกกะเพราหางดาบ
ทำไมต้องหางดาบ
อ่าถ้าเป็นผมอาจจะชักดาบ อ่ะแลบบี้
แรบบี้
อืมตะโก้แลบบี้ครับตำแหน่งคู่หูมาอีกชิ้นหนึ่งฮะ
ตะโก้ใหม่สุดจี๊ด
อืม
อืม
นี่นี่โดนโดเรมอนด้วย
ทำไมอ่ะ
ตัวเล็กเลยนะ
อืม
อ่าคือตะโก้นี่นะครับมังกรเกเลียน
บอส
บอสมังกรเกเลียนโอเคผมอยากได้เหมือนกัน
โคตรเท่ตอนนี้ผมลองใช้แล้ว
ในส่วนของสัตว์ขี่ครับก็อาทิตย์นี้ก็อืมเราลงคู่เลยนะสัตว์ขี่หนึ่งตะเภาหางดาบนะครับก็ลงคู่กับหมวกเลยแต่ว่าหมวกหนูตะเภาหางดาบเนี่ยลงไปก่อนหน้านี้ละความสามารถนี่ก็คือเพิ่มต่อเนื่อง
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่
อืมเพิ่มต้านทานพิษขณะขี่เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยการอ่าพวกสาย debuff ได้
ขนาดสี่นะไม่ใช่ว่าใส่แล้วไม่ได้สี่มันไม่เพิ่มมันต้องต้องสี่ก่อน
ใช่ นี่บังคับขี่ด้วยนะ
อืม
อ่าแล้วก็เพิ่มความเร็วขณะขี่สามหน่วย
ถูกต้อง
โอเคชิ้นต่อไปฮะ วุ้นเมเปิลยักษ์ครับสัตว์ขี่ใหม่อีกแล้ว
อืม ก็เร็วๆที่ผ่านมานี้เพิ่งลงเจ้าวุ้นเขียวไป
อืมวุ้นเขียวเดอะฮักเดอะฮัก
นี่ก็ลงมูนแอปเปิลมา
อืมตรงจะเป็นวุ้นอะไรวุ้นเทพยักษ์ไหม
ก็กำลังคิดคิดอยู่
เออก็อันนี้นะความสามารถก็เพิ่มพลังป้องกันหลังขณะขี่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มพลังป้องกันเวทหลังขณะขี่
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ก็เหมาะสำหรับอาชีพที่มีพลังป้องกันหลัง
อืม อืม
ต่ำฮะ
โอเคก็เดี๋ยวเราฝากกิจกรรมสักหน่อย
อืม
ก็กิจกรรมที่เราจะมีอยู่ตอนนี้นะครับปีใหม่เราพูดไปแล้ว
อ่ะ
ก็เทศกาลที่ผ่านมาวันพ่อ
เทศกาลผ่านมา
ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็มาจุดพลุมาอะไรในเกมนะครับบอกรักพ่อไป และวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันรัฐธรรมนูญของไทยแล้วก็อย่าลืมด้วยเช่นกันนะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นครับของ เอ็ม โอ แอล ครั้งสุดท้ายคือเดือนธันวาคมนี้ของรางวัลเป็นอะไรรอติดตามได้เลยนะครับ
อืม ครับ อ่าผมรู้แล้วแต่ผมยังไม่บอกหรอก
อ่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่ม Guild War และการแข่งขันครับเตรียมธรรมะบอกว่าเดี๋ยวเราจะจัดอีกแต่จะจัดในแบบรูปแบบพิเศษที่ไม่เคยเจอมารูปแบบใหม่มีการเดิมพันกันด้วยนะครับใครๆที่ชอบเดิมพันเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันหน่อย
ไม่ โครงสร้างเหมือนรอบที่ผ่านมาไหมยูวอ
อ่ารูปแบบอ่ะรูปแบบการสู้กันอาจจะเหมือนครับแต่ว่า อาจจะมีเกี่ยวกับเดิมพันนิดนึง
อืมอืมขนาดเลย
ทำให้ตื่นเต้นมากขึ้น
ก็ก็คือทำให้มีการลุ้นให้ผู้เล่นเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการลุ้นได้มากขึ้นก็คือดีกว่ามานั่งดูเฉยๆอ่ะ
ใช่ อืมโอเคครับก็เดี๋ยวยังไงเราฝากไว้เท่านี้แล้วกัน
อืม ครับ
นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราสองคนครับผมเจวอลลุ่มครับ
ผมเจมส์สกอร์ฟิลด์แล้วก็เจมส์ธรรมะ
ตากล้อง
ลืมลืมได้ไงเนี่ยเมื่อกี้ออกเสียงแล้วยังลืมอีกเหรอ
อืม
โอเคครับแล้ววันนี้เราขอตัวครับ
ขอลาไปก่อนครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ